สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel โกมีเฮของสวน Thai Panmai นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยให้กับต้น ฟิโลเดนดรอนมอนสเตอร่าหรือฟิโลเดนดรอนใบมะละกอหรือ ตระกูลฟิโลเดนดรอนอื่นๆนะครับ ก็ ตอนนี้ที่ทางสวน Thai Panmai เรามีเนี่ยก็จะมีต้นอ่อนมอนสเตอร่านะครับ แล้วก็พวกต้นอ่อนฟิโลใบมะละกอนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ เราก็ทำการอบเมล็ดเพาะเมล็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการย้ายกระถางมาแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้วิธีการย้ายกระถางนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูในวิดีโอเก่าๆของเราได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์มาใส่ในคำอธิบายของวิดีโอด้านล่างนี้ไว้แล้ว ว่าเราจะย้ายกระถางอย่างไรนะครับ หรือใครที่จะดูตั้งแต่เริ่มการหัดเพาะเมล็ดเลยก็ได้เนาะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ดมอนสเตอร่าหรือเพาะเมล็ดฟิโลใบมะละกอนะครับ ตรงนี้ ทาง ช่องโกมีเฮของสวน Thai Panmai ก็ทำไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็ซึ่ง list ของวิดีโอพวกนี้ผมก็นำมาใส่ในคำอธิบายของวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูกันได้ ทีนี้มาถึงคำถามนะครับว่า เมื่อเราทำการย้ายต้นอ่อนนะครับ เข้าสู่กระถางใหญ่แล้วนะฮะดูอย่างนี้เราก็ทำการย้ายต้นอ่อนมาเข้ากระถางใหญ่แล้วนะครับ จากเริ่มต้นนะครับ เราย้ายต้นอ่อนของเรานะครับ ไปเข้ากระถางสามนิ้วนะครับ อย่างนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ย้ายมาเข้ากระถางสี่นิ้วนะฮะจากนั้นเราก็ไปกระถางเจ็ดนิ้วหกนิ้วห้านิ้ว แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ หรือไปกระถางใหญ่เลยสิบสองนิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะผมก็ทำการย้ายทีละ step นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าให้ย้ายทีละ step นะฮะก็ไปดูในวิดีโอเรื่องการย้ายกระถางนะครับ ผมก็ได้อธิบายโดยละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็กดเข้าไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า เราจะทำการใส่ปุ๋ยเมื่อไร และอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะต้นใหญ่ๆนะฮะต้นมอนสเตอร่านะฮะก็ใหญ่สวยงามนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ เราจะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่นะครับอ่าก็คำตอบนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เราย้ายต้นอ่อนนะครับ จาก ตัวถาดเพาะนะครับ จากตัวถาดเพาะมาสู่กระถางสามนิ้วนะฮะอันนี้ด้านซ้ายนี่คือกระถางสี่นิ้ว ส่วนด้านขวาคือกระถางสามนิ้ว เราก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้เลยนะฮะตั้งแต่ตอนเริ่มย้ายต้นอ่อนมาในกระถางเล็กนะครับอ่านี้ปุ๋ยที่เราใช้เราจะใช้ปุ๋ยยังไงนะครับ ก็ เคล็ดลับนะฮะเราจะใช้ปุ๋ยสูตรละลายช้านะครับเม็ดสีอย่างนี้นะฮะ นี่คือปุ๋ยสูตรละลายช้าหรือที่ มันมีหลายยี่ห้อเนาะแต่ยี่ห้อที่นิยมกันมากที่สุดก็จะเป็นออสโมโคสนะฮะออสโมโคสสูตรใบนะฮะสูตรใบหรือเรียกว่าสูตรเสมอก็คือ สิบสามขีดสิบสามขีดสิบสาม นะฮะหรือถ้าเกิดมียี่ห้ออื่นอาจจะมี สิบห้าขีดสิบห้าขีดสิบห้า นะฮะหรือ สิบหกขีดสิบหกขีดสิบหก นะฮะเป็นสูตรเสมอนะฮะก็คือเป็นสูตรสูตรให้ใบเขียวนะครับเร่งใบนะฮะตัวนี้นะครับก็คือปุ๋ยออสโมโคสนะฮะวิธีการใส่นะครับเราจะใส่ตัวออสโมโคสเนี่ยไม่เยอะนะฮะก็แค่ประมาณสักสอง แก้ไขนะแค่ประมาณสัก ห้าหก เมล็ดนะฮะ ห้าหก เมล็ดนะครับจริงๆแล้วอาจจะเกินนะฮะอาจจะเกินนะผมวิธีใส่ผมก็ใช้กำอย่างนี้นะกำอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ใส่นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ใส่ไปเอาให้ห่างโคนนะครับ สี่ห้า เมล็ดนะฮะเอาให้ห่างโคนนะฮะนี่ฮะติดริมกระถางได้ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาให้ห่างโคนเพราะว่าอะไรนะครับตัวปุ๋ยพวกนี้มันมี สารเคมีเนาะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราไปโดนโคนเนี่ยบางทีนะครับมันจะทำให้โคนเน่านะครับทำให้โคนเน่าแล้วก็ต้นหักอ่อนไปเลยนะเทคนิคการใส่นะครับก็คือใส่ให้ สี่ห้า เมล็ดนะฮะให้ห่างโคนนะครับเห็นไหมครับก็คือใส่ให้ห่างโคนนะแล้วตัวนี้เนื่องจากเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะฮะเราใช้ปุ๋ยสูตรละลายช้าเท่านั้นนะครับนะตัวนี้มันจะปลอดภัยกับต้นไม้เรานะเนื่องจากเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะฮะดังนั้นเราจะใส่แค่ประมาณ สองเดือนครั้งนะครับสองเดือนครั้งนะฮะหรือถ้าเกิดปุ๋ยมันละลายไปแล้วนะฮะดูเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างปุ๋ยที่ละลายนี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่เห็นเม็ดขาวๆนี่ไหมนี่ก็คือปุ๋ยนี่นี่ยังละลายไม่หมดนะเดี๋ยวพอละลายหมดเนี่ยเขาก็จะละลายหายไปนะเราก็มันก็จะค่อยๆละลายไปเองนะฮะสังเกตนะฮะวิธีการใส่ผมจะใส่ให้ห่างโคนนะครับไม่ไม่ไม่ใส่ไปในโคนนะด้วยความที่เราย้ายกระถางนะครับอย่างเทคนิคการย้ายกระถางของผมเนี่ยก็คือจะย้ายให้ต้นมันโตครับกระถางก่อนแล้วค่อยย้ายต้นโตครับกระถางก่อนค่อยย้ายนะเพื่ออะไรเนี่ยคำตอบได้แล้วนะฮะว่าเพื่อเวลาใส่ปุ๋ยนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยปุ๋ยมันก็จะละลายอยู่ในกระถางเล็กๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะละลายอยู่ในกระถางเล็กๆอย่างนี้ไม่ไปไหนทำให้ต้นไม้เราเนี่ยได้รับปุ๋ยได้ได้เต็มที่นะถ้าเกิดเราเอาต้นเล็กๆเนี่ยไปใส่กระถางใหญ่ๆเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า อ่า เวลาปุ๋ยมันละลายเนี่ยบางทีรากมันเดินไปไม่ถึงนะฮะมันก็ ปุ๋ยเราก็เสียเปล่าเปรียบเปล่าประโยชน์ละลายน้ำไปโดยที่ไม่ได้เป็นสารอาหารให้กับต้นไม้นะฮะอันนี้ก็เลยเกี่ยวเนื่องกันนะฮะว่าการใช้กระถางเนี่ยเราต้องใช้ให้พอดีต้นมันอย่าใช้ใหญ่ไปนะเพื่อนๆคนไหนที่ย้ายไปกระถางใหญ่แล้ว ก็ยังไม่สายนะครับที่จะเปลี่ยนใจกลับมาใช้กระถางเล็กนะฮะหรือว่าถ้าเกิดรากในกระถางใหญ่มันเดินดีไปแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะบางคนมาถามว่าเอ๊ะต้น สามเดือนนะครับอันนี้ต้น สามสี่ เดือนฮะตอนนี้ต้นสามเดือนนะฮะ ก็ทำไมของผมต้นเล็กกว่าทางของสวนจังเลยนะฮะ ก็เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ฮะ เคล็ดลับอยู่ตรงที่การใช้กระถางนะใช้กระถางเล็กให้พอดีต้นนะฮะ แล้วใส่ปุ๋ยไปนะฮะ ปุ๋ย ก็จะกระจายไปสู่รากของต้นไม้แล้วมันก็จะได้ดูดซึมนะฮะ ต้นไม้เนี่ยในกระถางเล็กนะรากเขาจะเดินดีนะครับ รากเขาจะเดินดีเลยนะฮะ เพราะนั้นไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ตรงกลางนะเราใส่ริมๆอย่างนี้นะครับ ใส่ริมอย่างนี้นะฮะพอรดน้ำไปนะฮะมันก็ละลายละลายไปโดนรากอยู่ดีนะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าเทคนิคการใส่ปุ๋ยในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีคำถามนะครับและต้องการจะสอบถามก็สามารถกดลิงก์เข้าไปใน Facebook ของไทยพันไม้ได้นะครับในคำอธิบายด้านใต้นี้ผมมีลิงก์ไปใน Facebook นะครับผมและทีมงานแอดมินก็พร้อมที่จะตอบคำถามเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับหรือใครจะถามในคอมเมนต์ของตัว อ่า YouTube Channel โกมีเฮนี้ก็ได้นะครับผมก็ จะคอยพยายามเข้ามาตอบให้เพื่อนๆอยู่เสมอนะครับผมและก็ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook ไทยพันไม้ของเราให้ด้วยนะครับแล้วก็ เมื่ออยู่ใน YouTube นี่ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องโกมีเฮนะครับผมเมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผม อ่าเพราะว่าถ้าเรากดรูปกระดิ่งเนี่ยเวลาผมมีวิดีโอใหม่ๆมาเนี่ย YouTube ก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังมือถือเพื่อนๆเลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ